วันนี้เราก็อยู่กันในเกม
ไปเดี๋ยว
Surgeon Simulator 2 นะครับผม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมถือหนังสือไปด้วยเพราะว่าผมยังเป็นหมอมือใหม่ ผมต้องใช้ห
งั้นเดี๋ยวผมจะถือกระเป๋าไปด้วยเผื่อแบบในเผื่ออุปกรณ์
นังสือต้องอ่านตำราเรียนในการ รักษาคนไข้
ไม่พอ
Poor Bob's heart is on its way out.
บ๊อบผู้น่าสงสาร
Luckily, our bioreplicator unit, the Brew, has produced a replacement. The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly.
มันเหมือนว่าหัวใจของบ๊อบมีปัญหานะใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านเลย
ใช่ เราต้องเปลี่ยนหัวใจให้บ๊อบ บ๊อบผู้น่าสงสาร
ไป เอ้ยพี่อย่าขวางดิเอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
ไปเร็วๆ เอ๊ะ
พี่เอามือฟาดหน้าเลยเดี๋ยว
อืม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 
อืม อืมอืม
ไม่ยอมกันด้วยเอ้ยไปหานี้ก่อนไปหาคีย์การ์ดก่อนทุกคนอย่างแรก
ต้องมีคีย์การ์ดด้วยเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมได้ละคีย์การ์ด
อ่า ไปเปิดประตู
เอ๊ะเดี๋ยวผมเอาไปเองเดี๋ยวผมไปเองเนี่ยจะแย่งกันอย่างเดียวเลยดิ
อ่า อ้าว ไหนอะ ไม่เห็นเข้าได้เลย อ้าว เข้าไม่ได
Bob awaits you.
้
ทำไมพี่ไม่เข้าไปอะพี่เข้าไปดิ
Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
ไหนอะ
ยังฮอนจะเข้าไปได้เลย
แล้วนี่คือใครอะ
ใช่
นนท์
เออ เป็นที่พีทอะไม่เข้ามา
พี่อีทเข้าไปเร็ว
นี่แหละ
ไหนอะ
โอ้ฮอตพี่อีทไม่เข้าไปอ่ะ
พี่ติดอะ พี่ติดอะ
ช้าอีกแล้วมันต้องเร็วมากมันต้องเร็วมากพี่อีทต้องเร็วเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เออ
เอ๊ะอันนี้ขวดอะไรนะเอาฟาดหัวคนแตกปะวะ
เอ้ย
เหมือน
ดูดิจะฟาดกันอีกแล้วดูดิ
ไม่ค่อยชอบคนแถวนี้
ฮอตดูดิ ฮอตดูดิน่ะพี่จะโอ้โห
โหดร้ายเกิน
มาแล้วมาเปลี่ยนหัวใจดีกว่า
ไหนหัวใจอยู่ไหน
การเปลี่ยนหัวใจการเปลี่ยนหัวใจไม่ต้องใช้ยาชา
ต้องใช้
แต่ถ้า
เพียงแค่เธอบอกลาก็ชาไปทั้งหัวใจ
อะไร
เฮ้ยน้องฮอตทำอะไรอะเปลี่ยนหัวใจน้อง
ไม่ใช่ต่อก่อนเฮ้ยแคนรูดิก
โอ้ยโอ้ย
อันนี้คือทำอะไรได้
อันนี้เรามาช่วยคนไข้นะใจเย็นนะครับคนไข้
ปุ่มนี้คือทำอะไร ปุ่มนี้คือทำอะไรทุกคนนี่กด
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะ
อืด
ห่อแขนได้ด้วย
อืด
ใจเย็นๆค่อยๆนะใจเย็นนะ
เขา นี่คืออะไรไปอันนี้คือนี่เขาบอกนี่เขาบอกว่าเรา
โอ้ยอย่าตบแรง
<laughs> จะต้องเปลี่ยนหัวใจนะตอนนี้เลือดของคนไข้อยู่ที่
เท่าไหร่
3,100
โธ่
3,000 ยังไม่ได้ทำอะไรเลย3,100หรอ
3,100 เออก็เมื่อกี้แกดึงแขนออกอะตอนนี้หัวใจ
ไม่ผมทั้งเดินทั้งแขนทั้งขาเลย
พี่กำลังช่วยอันนี้
ไปเติมเลือดก่อนมา
นี่อันนี้เราจะมาเอาเลือดไปเติมกันทุกคน
อยู่ ช่วยลูบหน้าคนไข้เขาจะได้รู้สึกผ่อนคลาย
เติมเลือด เดี๋ยวผมดึงเลือดให้
เดี๋ยวผมก็แทงคนไข้ไปเลยแทง อือ
เขาจะได้รู้สึกผ่อนคลาย
เอ้า อันนี้พี่อีทเหรอโอ้ผมก็นึกว่าคนไข้ผมก็แทงซะเต็มที่เลย
แทงคนไข้เหรอ
อันนี้คืออะไรปุ่ม
ฉีดครับฉีด
นี่ปุ่มอะไรนะ
กดได้เหรอ
ปื๊ด
ไม่รู้อะ
กด reset เหรอนะ
นี่แน่
ให้หมดเลยให้หมดเลย
ไม่รู้อะ
เท่าไหร่ดีได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ละ
เฮ้ยได้4,890แล้วขออีกสักเข็มนึงให้มันเต็มไปเลย
เดี๋ยวผมฉีดให้ผมฉีดให้
โอเค
เออฉีดแม่งเข้าคอเลย
ไปพี่ต่อไปก็เปลี่ยนหัวใจพี่
ให้พี่เป็นคนเปลี่ยนเหรอ
ใช่แล้ว
เต็มแล้วมันเต็มแล้วเต็มแล้วเลือดเต็มเลือดเต็ม
Someone's messed with the fridge door.
เลือดเต็มแล้ว อันนี้ก็ต้องใช้บัตรพี่อ๋อเราต้องไปเอาอันนี้หัวใจมาเปลี่ยนก่อนนี่เราต้องไปดึงหัวใจมาก่อนพี่เราต้องอันนี้เปิดก่อนเราต้องเปิดอกก่อน
เดี๋ยวใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
มัน แน่นอกเหรอ
ใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
อาจจะมีก็ได้
มันได้เปล่าอ่ะ เอาได้
ได้ด้วยแฮะ
ได้พอได้ด้วย
โอเคโอเคงั้นเราใช้เทคนิคนี่แหละ
โอ้นี่ เราเรียนมานะครับเรารู้ว่าเราต้องใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวเราในการรักษาคนไข้
ใช้เกิดประโยชน์ที่สุดอ่ะคนไข้กินยาก่อนคนไข้
อุ๊ย
คนไข้กินยาก่อน
อุ๊ยพี่
โอ้
อุ๊ย
แก
พี่หยิบปอดคนไข้ออกมาเอากลับคืนก่อน
เอ้ยอย่าเพิ่งเอากลับคืนไหมคืนไหมเขา
เนี่ย
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาสลบ
ที่บางคนสงสัยว่าทำไมเราต้องใช้เก้าอี้นะเพื่อแบบว่าเรากำลังทำหน้าที่อยู่แล้วเราหมั่นไส้หมอคนข้างตรงข้ามอ่ะ
อืมทำไงต่อ
แล้วก็แทกไปอย่างนี้ไปเลยไงโยนใส่ไปเลย
อุ้ย
อันนี้สมองเหรอ
อ่าไส้ลำไส้ลำไส้ลำไส้ฮัลโหล
สมองจะไปอยู่ สมองไปอยู่ทำไมตรงนั้นนะพี่
สมองอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
หน้าตาเหมือนสมอง
ดึงกระดูกมา
ไม่ใช่
ดึงไม่ออกอ่ะ
เอากระดูก ไม่ออก
ต้องถู
ไม่ออก เอาหัวใจมา
ต้องทุบด้วยอะไร มันต้องไปเอาหัวใจเก่าไปก่อนเปล่า
พี่ถอดปอดอุ๊ย
แล้วมันต้องเข้าไปห้องฮะ
พี่ทำปอดหลุดอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่เขาให้ใส่หัวเปลี่ยนหัวใจพี่ไม่ใช่เอาปอด
ก็พี่จะไปเอาหัวใจเนี่ย
อุ้ยอันนี้ทำอะไรวะน่ะ อันนี้เลือดเป็นไงเอ้ยเลือดไหลพี่เลือดไหลเลือดไหล
เลือดไหลเลือดไหล
เนี่ยผมกระเทาะผมกระเทาะอะไรให้แล้วพี่อีทแขนรูดพี่เอิร์ธโดนชนน่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ ใช่พี่เหรอ
ต้องไปเอายาห้ามเลือดเอายาห้ามเลือดเอายาห้ามเลือดถอยหน่อยเอายาห้ามเลือดแล้ว
ใช่ดิจับแขนอยู่นะ
ต่อแล้วพี่ต่อแขนแล้ว
ผมเอายาห้ามเลือดอยู่
อยู่ นี่ผมเอายามาให้ตรงนี้เลยเนี่ยอ่ะ
แล้วหัวใจคนไข้ชื่อบ๊อบอยู่ไหน
เอาไปฉีดโอ้โห ต้องเนี่ยมัน
สะอาดสะอาด
ต้องเปิดห้องอ่ะ
ยังไงก็สะอาดอยู่แล้ว
นี่
พี่จะควักหัวใจแล้วนะ
เอาดิเอามาเลยเอาหัวใจเลยเร็ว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 
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
อันนี้อะไรอ่ะอ้าวเศษกระดูก
อัน นั้นเศษกระดูก
ได้ยังเนี่ยหัวใจอ่ะ เฮ้ยมีคนโอ้โหเอายามาไว้ที่พื้นนี้เลยเหรอมันสะอาดแน่นอน
โอ้ยทำไมแข็งจัง
มันสะอาดอยู่แล้ว
โอ้ยแข็งเกินเดี๋ยวนะแล้วพี่เมื่อไหร่จะ
อะไรมันนัวจัง
หยิบหัวใจได้อะ
พี่ เขาให้เปลี่ยนหัวใจพี่ไม่ได้มายำเครื่องในหมู
<laughs> ไม่ใช่ทำยำลาบเครื่องในหมู
เอ้ยเอ้า
เอาดึงเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิเอาหัวใจนะพี่
เอาไปสิไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนดิ
อ๋อพี่ อ๋อพี่อ๋อพี่ต้องเอาไปเปลี่ยน
เร็ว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 
โอ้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 
ใช่ใช่เดี๋ยวผมฉีดยานี้ก่อนยาห้ามเลือดก่อน
แป๊บนึงนะ เอาไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยน
ผมฉีดยาห้ามเลือดแล้ว หมดยังโอเค เลือดอยู่ที่ 4,695
แล้วไง
เฮ้ยทุกคนผม
ได้
ต่ออ่ะ
เจอมีด
ได้ได้
ผมเจอมีด
มันต้องให้หาบัตรด้วยอ่ะเนี่ย
ไม่มีบัตรอ่ะใครพกบัตรมั่งอ่ะ
ทันไหมเนี่ย
หาดิหาพี่หา
เออพี่อีท
อ้าวพี่หาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หา
ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรอะ
ทำไมเขามาอีกแล้วอ่ะ
Oh, my old office. I rather miss it.
เออ แล้วมันจะตายแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
เออนี่เจอแล้ว
เฮ้ยใครทำใครเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเ
ใครเลี้ยงหมา
ขาพูดอะไรด้วยไม่รู้อ่ะซึ่งผมไม่สนใจหรอกผมจอบอ่ะ
เฮ้ยผมเจอหัวใจแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่อันนั้นหัวใจเก่า
หัวใจเก้าเหรอ
ใช่ของคนรัก เก่า
Never too soon to plan ahead.
อุ๊ย
คนรักเก่า
เอาหัวใจไปวางไว้เขาน่าจะให้เป็นไงได้หัวใจ
โอเค โอเค
นี่
อ๋อนี่ไง
Julian,
อุ้ย
you know arms and legs don't belong in
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
there.
นี่
น่ากิน
ห้อง
ไง
จังห้องเย็นห้องเย็น
ไม่ใช่ห้องเย็น มันห้องเก็บศพไม่ใช่เหรอ
I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
อ๋อ ห้องหนาวก็ได้อะ
แล้วไหนอ่ะมันจะออกมายังไงอ่ะอ๋อนี่ไง
นี่ไงผมกดปุ่มให้แล้วไปก้าวไปเปลี่ยนเร็วๆคนไข้หลับแล้วนะเร็ว
เขาหลับอยู่แล้ว
ถ้าเขาตื่นนะมีปัญหาถ้าตื่นนะมีปัญหา
อ๋อ
ถ้าตื่นเนี่ยต้องวิ่งแล้วแหละ
อ๋อเฮ้ยมันโบกมือคนไข้โบกมือเร็วเร็วเร็วคนไข้โบกมือแล้วไม่
เฮ้ยเฮ้ย เออ
คนไข้
ไหวแล้ว
คนไข้บอก
คนไข้บอก
ขอเร็วกว่านี้หมออย่างเงี้ยเหรอ
เออยกมือเร็วเร็วหน่อยหมออะไรอย่างงี้เลย
อ่ะ
เร็วเร็วเร็วใส่ไปยัง
แล้วใครจะรับผิดชอบเรื่องกระดูกซี่โครงอะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอมันยังไม่ต่อให้เลยพี่
อ่ะพี่ใส่ปอด
เอาวางทุกอย่างที่เดิมวางทุกอย่างที่เดิมเร็วเร็วเร็ว
วางทุกอย่างที่เดิมอ่ะ
แล้วปอดอันเก่าอยู่ไหนวะน่ะ
เนี่ยพี่อีทกำลังใส่อยู่
นี่อ่ะ
อึ๊บ
เผื่อนั้นน่ะนะตรงไข่คนไข้
เฮ้ยเธอ
จับเลยหยิบหยิบ
อะไรอะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ได้คนไข้ไม่ถือคนไข้ไม่ถือ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่า
ช่วยกันเร็วเออ
มาใส่เลย
โอ้สวยงามสวยงาม
อ่า
สวยงามเลย
ไหนอ่ะ
ไหนอะไรล่ะ
ทุกคนดูอะไร
เฮ้ยเขย่าหน่อยดิ
มันใส่ มันยังใส่ไม่เข้าเลยปะเนี่ย
ฮะมันต้
อย่าพึ่งมันยังใส่ไม่เข้าเลยหัวใจมันยังใส่ไม่เข้าเลย
องกดแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเลือดยังไม่ไหล เอาหัวใจต่อไปใช่ต่อไปจนกว่าจะได้อะ พี่เอาปอดออกก่อน
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เอ้ยได้ยังน่ะได้แล้วมั้ง ได้แล้วได้แล้วเอาปอดใส่
ๆเออสวย
อ่ะ อ่ะปอดใส่ อ่ะปอดอีกอันนึง
อ่า
อ่ะ
ใส่ดิวาง
เนี่ยวางมาแล้วน่ะ เฮ้ยใครทำไส้ลำไส้ใหญ่คนไข้ร่วง
ไม่
อ่ะ ผ่านยัง
สวย
แล้วไงต้องกดปุ่มเหรอ
ยังจะถามอีกเหรอเนี่ย
กดปุ่มอ่ะ
อ่ะลองดิ
มันเข้าจริงเหรอเนี่ย
มันเหมือนมันยังไม่เข้าเลยอ่ะ
มันยังไม่บล็อกแบ็กบล็อกแบ็กอะไรเลย
เออมันได้ <laughs> หมออีททำอะไรเนี่ยเอาออกไปดิ
อ้าว ขอโทษขอโทษพอดีเพิ่งเรียนมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง
โอ้โหคนไข้ก็ไว้ใจเราเกิน
อ้าวแล้ว
เอาหัวใจเข้าหรือยังเนี่ย
เอา
มันจะมีท่ออยู่อะเห็นปะ
โยนปอดออกมาทำไม
เออ อุ้ยอุ้ยแขนหลุดแขนหลุด
ต่อเร็ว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 คนไข้เลือดเลือดเร็วเลือดไหลเร็วมากเร็วเร็วทุกคนไม่มียาแล้วนะทุกคน
เอาเอาเอา
เอ้ยเอาเลื่อย
พี่ใส่ปอด
เอาเลื่อยไปฉีดเอ้ยเอาเข็มไปฉีดดิ
ไม่มีแล้วเข็มหมดแล้ว
พี่ใส่ปอด
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้แขนหน้ามันไม่ต่อให้อ่ะ
ใส่ได้หมุนดีๆหมุนดีๆทำดี
เอา เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วคนไข้อะ
พี่ก็เติมพี่เติมเลือดพี่เติมเลือดดิได้แล้วพี่เติมเลือดก่อน
เติมเลือดเลือดไม่มีแล้ว
ๆเลือดไม่มีแล้วมันหมดเข็มแล้วพี่
เอ้ยว่า
มันจำกัดมันจำกัดดูเลขข้างบน
อ๋อมีจำกัด
เออว่ะ
ใช่ตอนนี้เราต้องพยายามใส่ให้ได้พอ เอานิ้วเขี่ย
เออเอานิ้วจิ้มได้ไหมนี่
ความพยายาม
เฮ้ยพี่เราทำนิ้วอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
พี่กดตัว R นี่เนี่ย
No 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 no
<laughs>
no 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 no
เฮ้ยพีทแขนหลุดคนไข้แขนหลุดพีท
โอเค
ต่อเร็ว
คนไข้แขนหลุด
ต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยเร็ว
ต่อ
ต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยต่อ
ต่อยังไง
เลือดหมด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 
ต่อแขนเร็วต่อแขนเร็วเนี่ยแขนคนไข้
อ้าว
แขนอันนี้ใช่แขนอันนี้ใช่แขนคนไข้
เฟลเฟล
แล้วดูหน้าพี่ดิ
ไอ้นี่ไปหยิบถังออกซิเจนมา
แล้วดูพี่หน้าพี่ดิ
เอาใหม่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 
ไปหาคีย์การ์ดเหรอ
หาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ด
ช็อกโกแลตใครเนี่ย
นี่คีย์การ์ด
อ่ะพี่ได้แล้ว
เอาไม่ใช่ห้องนี้โอเคพี่มาใส่
นี่จริงๆเราถือของอะไรในนี้ไปข้างในได้ข้างในได้ด้วยนะ
อ๋อนี่ไงก็แค่วางก็เข้าได้แล้วเนี่ย
เออก็ใช่ไงพี่เพิ่งรู้เหรอ
เออแล้วมีใครไม่รู้แกล้งพี่อะดีใช่ไหมล่ะ
ไม่มีอะ
จริงเห รอ
Bob awaits you. Check the
พี่รู้สึกพี่ เหมือน
บ๊อบมา
diagnostic scanner to see what's
พี่โด
แล้ว
นแกล้งตลอดเลย
ailing him.
บ๊อบมาแล้วบ๊อบมาแล้ว
มีแต่คน
คนไข้กอดไว้ก่อนนะครับคนไข้กอดหมีไว้ก่อนเอ้า
เราจะ
มีคนแต่อยากจะแกล้ง
<laughs>
พี่
Someone's messed with the fridge door.
เดี๋ยวพี่จะ
อ้าวไม่ใช่นี่หว่าอันนี้03
เปิด เดี๋ยวเปิดอกคนไข้ก่อน
ต้อง ต้อง01 01อยู่ไหนนะบัตร
ฮอตหน่อยดีเอ้ย พี่ทำเอง
Ah, my old office. I rather miss it.
นี่
Hey,
เฮ้ย
hey,
เฮ้ย
look, don't believe anything she says.
เออ
You don't know what she's capable of. I've got to go. Stay alert.
ไหนอะบัตร
แล้ว
อ๋อนี่ไง มาแล้ว
นี่เราทำการเปิดอกคนไข้นะครับ
พี่เตรียมเอาบัตร มาไว้ก่อน
Never too soon to plan ahead.
มาแล้วมาแล้วบัตรมาแล้ว นี่
เน่เน่เน่ผมเปิดอกก่อนปึ๊บ เฮ้ย
มันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยมันสามารถกระดูกออกมาด้วยวะ
อุ้ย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 เดี๋ยวหัวคนไข้หัก เบาๆ
บ้านไหนเรียกหัวหักเนี่ย
อ๋อโอเค
<laughs> เขาเรียกอะไรอะ
คอหักกับหัวขาดมีสองอย่างพี่
อ๋อ
<laughs> หัวหัก
หัวหัก เนี่ยหัว
อ๋อไปเอาเลือดมา
เอาทำแขนเขาหลุดอีกแล้ว
เอ้ยพี่ อ
เร็วเลีย
ท
ไม่ใช่พี่หรอกไม่พี่กำลังหยิบกระดูกชิ้นนี้อยู่ชิ้นนี้
พีทดึงอ่ะ โอ้ผมอีกเดียวว่าผมอีกเดียวโอเคผมเองแหละ
เอาก็ใช่ไง
เออผมเองแหละอะไรก็ผมแหละเออ
<laughs>
ไอ้เลือดหยุดแล้วนี่เอาฉีดยาแล้วเหรอ
พี่ถอดหัวใจเลยนะ พี่ถอดแล้วนะหนึ่งสองสาม
ถอดเลย
นี่พี่ถอดมาแล้ว
ฮอตเลือดไหลพี่ฮอตเลือดไหลไม่หยุดเลยน้อง
เอาห้ามเลือดมาเอา มาสีส้มมา
เออ
Julian,
มา
you know arms and legs don't belong in there.
จ๋อโอเค
I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
พี่กำลังเอาหัวใจ
ฮอตไปเติมเลือดเลย
กำลังจะเอาหัวใจไป
เอ้ย
ให้คุณบ๊อบ
เดี๋ยวผมถือเข็มฉีดเลือดรอดีกว่า
อ้าว
พี่มายัง
ใครล็อกพี่ ใครขังพี่ ปล่อยพี่ออกไป
ใครขังพี่
ฮอต
ปล่อยพี่ออกไป
อะไรทำยังไงอ่ะ
เร็วๆพี่เอ้ยพี่น่ะพี่เล่นอีกอะ
ปล่อยพี่ออกไป
ทำไมอ่ะมันต้องทำไงอ่ะ
ปล่อยพี่ออกไป
มันต้องทำไงอ่ะเอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้เราเข้าได้อ่ะฮอต
น่ะแกล้งพี่แก ไม่เนียนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ไม่เนียนอ่ะ ปล่อยพี่ออกไป
ทำไงอ่ะว่าเราเอาไปยังไงอ่ะ
ทำไงเราก็ แล้วเมื่อกี้พี่เข้าไปไงอ่ะ
เข้าไปคนเดียวนะนะ
เอ้า
หรือว่ามันต้องให้เข้าสามคนหรือเปล่า
พี่เอาคีย์การ์ดเข้าไปด้วยเหรอ
ไม่สามคน
ไม่พี่เอาคีย์การ์ดเข้าไปด้วยเหรอ
ไม่ได้เอาเข้าไป พี่จะเอาคีย์การ์ดเข้ามาทำไมแล้ว
มันไม่มีคีย์การ์ดนะพี่ข้างหน้าห้องอ่ะ
พี่จะทำลายหัวใจคุณบ๊อบทิ้ง ถ้าไม่เปิดประตูให้พี่
เอาเนี่ย
เออ แน่เห็นไหม
เออคนอื่นอ่ะ
ผมเอาเข็มทิ่มเนี่ยพี่
พี่
เออ
เอาหัวใจคุณบ๊อบเป็นตัวประกัน
ไม่เป็นไร
A very fine thoracic
เนี่ย
อุ้ย
surgery, and he still has all his limbs.
ก็แค่เนี้ย
Excellent.
แค่นี้เลยเหรอ
ก็ผ่านแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะ
ทำอะไรไม่
I'm
แล้ว
เนี่ย
sorry for the hiccups with the doors and such.
ส่วนปอดที่เหลือทั้งปอดทั้ง
เด็กคนนี้
These rooms were designed to test your
กระดูก
เดี๋ยวเขาไปหาเอาข้างหน้า
surgical abilities, <laughs> but I
เด็กคนนี้ เด็กคน นี้มันแกล้งผม
guess we've still a few kinks to iron out.
ครับ จาน นี่ครับ สองคนนี้ ครับจาน
Julian, I've got a job for you.
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ผม
เมื่อกี้ประตูมัน
แกล้ง
ไม่ใช่ผม
ล็อกเมื่อกี้ประตูมันล็อกเมื่อกี้
ผมครับ
ไม่ใช่
เขาแกล้งผมครับจาน
พอประตูมันล็อกปุ๊บผมก็ให้ฮอตไปเอาเข็มมาแบบว่า
พี่ฟ้องอาจารย์
ผมเอาขิมผม <laughs> เอาเข็มทิ่ม
ไม่ต้องเลย พี่ฟ้องอาจารย์แน่ อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
เบอร์มิงแฮมนะฮะ
อยู่ที่เดิมเหรอ อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย
เอาเริ่มแล้วมา
อ๋อ ต่อเนื่อง
ไป
คนไข้ชื่อบ๊อบเหมือนเดิมเปล่า
นี่เปลี่ยนแขนซ้ายเปลี่ยนแขนซ้ายแขนขวาเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงเลือดคนไข้เหลือ800ต้องเติมเลือดก่อนทุกคน
ชัดเลย ไม่น่าเลย คุณบ๊อบ ชีวิตนี้คุณไม่น่าเกิดมาเลยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
คุณ
พี่ก็เกิน
พูดแรงเกิน
รอบที่แล้วคุณมาหาหมอคุณเปลี่ยนหัวใจนะ
เออ
รอบนี้คุณต้องเปลี่ยนแขน แขนสองข้าง
ผมต้องฉีดยังไง
ไม่เป็นไรนะคุณบ๊อบนะ
พี่ถอยหน่อยดีผมจะฉีดยาเขา
อย่าแกล้งกัน
พวกผมสามคน จะรักษาคุณเองนะคุณบ๊อบ
แล้วไปฉีดตัวไส้ติ่งอ่ะ
เอ้ย เอ๊ะ ทำไมฉีดแปลกๆนะ เดี๋ยวไข่เขาโตขึ้นมาทำไง
มันไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ฉีดยาเลือด
อ๋อ ไม่ใช่อ๋อ
พี่จะเติมเลือดให้เต็มเลยเหรอพอก่อนพี่พอก่อน
เอ้ย
ฮะ
เผื่อหลังอันนี้ไงเผื่อหลังต่อเผื่อระหว่างต่อมันต้องเผื่อมันต้องเติม
เฮ้ยเราทำไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ยเราแบบทีเดียวผ่านอยู่แล้วการผ่าตัดอ่ะ
จริง
มัน
จริงก็จริง
มันพลาดตั้งแต่หน้าหมอละ
เราชำนาญมาก
<laughs>
ตัวอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยแต่ละคน
เราเรียนหลักสูตรรวบรัด รวบรัด
รวบรัดเหรอ
เออหลักสูตร
เอาแล้วเอาเลยไงแล้วเอาเลยไง
รวบรัดใช่ใช่
แล้วพี่ยังไม่ได้เอาแขนมานะ
ไม่เป็นไร
อ้าว คุณบ๊อบเลือดไหล
ก็ใช่ ไง
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
ทำไมไม่ไปเอาแขนก่อน อ่าน่ะไม่ไปเอาแขนก่อนคุณทำผิดวิธีนะคุณนนท์
ใช่หรอ
ใช
ใช่
่
ก็ผมเห็นพี่ไปเอาแขนมาแล้วไง
มันเข้าห้องไม่ได้
ยัง นี่เข้าห้องไม่ได้
เนี่ย
แบบนี้คุณบ๊อบจะตายนะโอ้โหคุณบ๊อบ
ไม่ตายพี่เอาแขนมาต่อก็จบแล้วเนี่ย
ปล่อยตายเลย
เอ้ยปล่อยตายเลยเหรอ
บ๊อบ คุณบ๊อบรอแป๊บนึง นี่ไงอ้าวเขาให้เปลี่ยนขาเหรอ
แขน
แล้วมันมีแต่ขา เรียบร้อย มันมีแต่ขา
เขาคง เขาคงไม่ให้เอาขามาใส่แทนแขนหรอกเนาะ โอ้ยโรงพยาบาลอะไรวะเนี่ยฉีดยา
เฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะ เราถอดแขนไปแล้วด้วย นะครับคุณบ๊อบเอ้ยนี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ฮะ
พี่มันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่
เนี่ยคุณบ๊อบ
พี่เจ้าขามาใส่แขนได้ไง
คุณบ๊อบคุณจะได้เดินไวเหมือนหมา
เจ๊
เขาจะดีใจไหมนะ
<laughs>
เขาจะดีใจเขาจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 50%
เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าพี่ใส่ไปแล้วถ้าพี่เอาออกมาอีกอะเท่ากับว่าเลือดก็จะลดอีกถูกป่ะงั้นอะถ้าพี่ดึงออกอะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะให้
เพราะว่าเลือดไม่มีแล้วนะ
เราให้นี่ไงเดี๋ยวพี่เอาขาใส่ให้เขา เป็นการบัฟให้เขา
พี่ เฮ้ยพี่เลือดไม่มีแล้วเด้อ
เขาจะวิ่ง
ตัวห่าอะไรวะเนี่ย
เขาจะวิ่งเร็วขึ้น
<laughs> เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เขาจะวิ่งเร็วขึ้น
เอาพี่เอาพี่ถ้าพี่ถอดอะพี่ถอดสองข้างเลยนะแล้วเลือดก็จะลดเลยนะ
50%
อันนี้มัน นี่มันพร้อมตายแล้วเนี่ย
เลือดหมดแล้วนะเลือดหมดแล้วนะ
ก็ถึงก็บอกไงว่าจะพึ่ง
ไม่ใช่เมื่อกี้ถอดออกมา
มันต้องเข้าห้องนั้นให้ได้
มันหยิบ
จริงๆไม่ควรเอาขามาใส่
เฮ้ยผม
อันนี้ไม่ได้
<laughs> พี่เอาขาออกก่อนเร็วสองข้างมันจะห้ามเลือด
เอาขาออก อ่ะ
เอาอีกข้างนึงออกด้วยเร็วๆจะได้ทีเดียวดึงออกเลย
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วพีทมานี่มันเป็น
อ่ะ
puzzle เว้ยมานี่มานี่เดี๋ยวผมบอก
อ๋อเป็น puzzle อีกแล้ว เราชำนาญมาก
มันไม่ใช่ puzzle หรอกมันเป็นแบบ นี่เราคือการหยิบมาใช่ปะ
อ่ะฮะ
แล้วโยนเข้าไปในช่องนั้นอะ
อ๋อ้
โอ
แล้วมันก็จะหล่นไปโดนปุ่ม
โอ้โหแล้วกดโยนยังไงก่อน
เดี๋ยวผมพยายามอยู่เลย เออ
นี่เอ้าไม่โดน
โอ้ย เนินคือเหนื่อยเทวะ
โอ้ย ลงมานี่ดิ
กดโยนยังไงนะ
So you think you're the champion?
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเอ้ยเอ้ยถอยหน่อย
อ่า
ผมมันใหญ่ไปว่ะบางทีอะ
คุณบ๊อบเขาเป็นไงบ้างเนี่ย
ปล่อย
เขา
ชุดบ้านให้เสร็จก่อน
เขาปกติดี
อ๋อเลือด
เขายังดีเขายังดี
เอ้ยฮอต
เขาไม่ไหลแล้ว
เรื่องเขาถูกข้ามไปแล้วอะไรวะเนี่ย ช่วยกระเทาะหน่อย
อ้าว
อ้าวแล้วมันเด้งออกมาได้ไง
หรือเราต้องใช้สิ่งที่เล็กลงมาหน่อย อย่างต้นอันนี้หรือเปล่า อึบอึบ
มันติดไอ้มันติดถ้วยรางวัลผมอะที่
อึบ
เดี๋ยวผมไปให้กำลังใจคุณบ๊อบก่อน
ผมโยนเข้าไปอะ
อย่าเพิ่งตายนะคุณนะเดี๋ยวรู้เปล่า
นี่ไง
จะตบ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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยดันไปอีกเอาอะไรดันไปอีกได้ไหม มามามาพี่ดัน
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนี่ไง
เออเห็นไหมล่ะ
โอ้โหความ
ขาไว้เอาแขน
พี่บอกแล้ว
พยายาม
แล้วแขนคุณบ๊อบไปไหนอะไปเอาแขนมาไปเอา
ต้องเอาอ๋อ
อ๋อเราเอาแขนเก่ามาด้วยเอาแขนเก่ามาด้วย
แขนมาวาง
ต้องเอาแขนเก่ามาด้วยแขนเก่า
มาเทศมาเทศมาเทศ
อ่า
แล้วไหนอีกแขนหนึ่งอะ
อีกแขนหนึ่งอยู่แถวๆนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่มีพี่เอาไปแล้วนี่มีแต่ขาแถวเนี้ย
อันนี้แขนขวาแขนขวา
ยังเนี่ยแล้วพี่เอาแขนซ้ายเขาไปไว้นี่แขนซ้ายอยู่นี่
แขนขวาคุณบ๊อบอ่ะ อึ๊บยังไงเนี่ยอ่ะคุณบ๊อบ คุณบ๊อบ
เขาไม่เห็น หมุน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 
อ้าว
คุณบ๊อบครับผมเลือกแขนมาให้คุณบ๊อบชอบแขนนี้ไหมครับ
ไม่เอาอะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ครับงั้นอ่ะ
มีอีกเหรอยังจะมีอีกเหรอ
มีอีกไหมนะ
มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
นี่
อ๋อไม่มีแล้วเหรองั้นคุณบ๊อบต้องเอาแขนนี้แหละงั้นอ่ะเพราะ
โอเคคุณบ๊อบ
ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาเปลี่ยนใหม่แล้วกัน
ผมไม่มีแขนให้เลือกคุณบ๊อบผมไม่มีแขนให้เลือกแล้ว
เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่แล้วกัน
เอาแขนนี้ไปก่อนเนาะ
Well done.
แม่
เวลดันด้วยโอ้โห
Nothing can thwart the progress of our surgical revolution.
แม่สุดยอดจริงๆเลยเห็นไหม
เขาเรียกว่าสุกเกินไปเวลดัน
โอ้โหสุดยอดจริง
ถ้าจะได้แขนแล้ว
อันนี้คือให้ทำอะไรเนี่ย
This place is a mess.
เปลี่ยนแขนกับขาเหรอรอบเนี้ย
ๆยังไม่รู้เลยอะ เปลี่ยนแขนกับขาแก้วเหรอ
Julian?
เราต้องเข้าห้องนั้นยังไงดี
อ๋อนี่ไงแขนขาลำไส้แขนขาแล้วก็ลำไส้เหรอ
โอ้โห ลำไส้ใหญ่ซะด้วย
อู้
นี่ตอนนี้เราสามารถ
มันต้องเข้าห้องเอ้ยเข้าเอ้ยนี่เข้าได้ไหม
กด
เข้าได้ไหมเอ้ยอึ๊บอึ๊บเฮ้ยฮอตทำอะไรพี่อีทอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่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 
เข้าหลังพี่เหรอ
อ๋อ
เข้าไม่ได้ว่ะ
ไม่ใช่
ฮอตแน่
เฮ้ย
ไม่ใช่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 
โอ้โหพี่หันหลังไม่ได้เลยโอ้โห
เอาใหญ่เลย
แล้วก้มต่ำด้วยไง
แล้วทำไมเข้าไม่ได้อะ
ไม่รู้ว่าลองดิ
หา
ลองดิ
ไอพี่ทำอะไรเอ้
ต้องใช้อะไรหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำอะไร
ย เอ้ยเดี๋ยวลองก้มหัวดิ
มันต้องทำ
ไม่ได้ว่ะ
กิ้ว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 เอ้ยไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ทำ
เอ้ย
พี่ไม่ได้ทำ
มุมภาพพี่อีคงไม่ดีแน่นอนอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ได้ทำ
เฮ้ยอ๋อผมพอจะเดาออกแล
เราต้องแก้ puzzle อะไรอีกวะเนี่ย้
ว
เขาเดาออกอีกแล้ว
เก่งเกินนะ
มันต้องไปเอาแขนมาหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนมันเหมือนมีแขนแล้วซึ่งในห้องนี้มันมีแขนเปล่าๆอยู่ ปุ๊บ
แล้วเราเข้าไปในห้องยังไง
นี่แล้วเราก็นี่เอาแขนมาก่อนอย่างแรก
แล้วก็โยนเข้าไป
มันต้องไม่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
หรือต้องฟาดกระจกนี้หรือเปล่า
เอ้ย เออว่ะ
มันเดือนมันเถื่อนจังอะมันมีประตูให้เข้านะ
นี่ ปึ๊บเอ้ยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้
อือ อือ
นี่ ฮอตตรงนี้เปล่า
ไม่ไม่แตกแฮะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
ใช่ปะ
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ไงพี่เจอแขนอะ
อ้าว
นี่
ใช่ไหมต้องใช้แขนเหรอ
ได้แล้วทุกคนได้ แล้วได้แล้ว
My dear brother's old office.
มันต้องมาหาอะไรอีกปะเนี่ย
พี่เจอแขน
หาบัตรอีกเหรอ
พี่เจอแขนแล้วอะ
ตอนนี้มันต้องให้ใช้บัตรอะไรอีกเหรอ ผมเข้ามาในห้องทำงานได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรเปล่าพูดเดี๋ยวนะการเข้าห้องทำงานใช้แขนในการเข้าห้องทำงานเหรอ
โหดจัดอะ
โห
เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องแลกด้วยชีวิต
เข้าห้องเหรอ
ผมเอาเป็ดไปด้วยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยพี่ขอกินฮอทดอกก่อนพี่หิว
เดี๋ยวพี่เอาผลไม้ไปแล้วกันอุ้ยเอาผลไม้ล่วงเลย
พี่อุ้ยมันตกพื้นแล้วไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่เห็น
ว่าแต่เราต้องเอาอะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยแขนใครเนี่ยแขนไหมเห็นปะ อันนี้คือแขนใครตรงเนี้ย
ทำลายกระจกทำลายตู้กระจก
พี่ หยิบมา
ทำลายกระจกเร็ว
ทำลายได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
พี่กินไส้กรอกอิ่มแล้ว
เอ้า
พี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราต้องทำไงในการเข้าห้องอ่ะ
นั่นน่ะสินี่ไง พี่เข้ามาแล้ว
ทำอะไร
อะไร
เอ้า
ไหนอะ
ก็เนี่ยทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย เนี่ย เห็นที่ผมชี้ไหมเนี่ย
เอ้า
อ๋อเห็นอ๋ออยู่เนี่ยเหรอ
อ่า แล้วก็กดปุ่ม หรือเปล่า
นี่ผมเอาของมาให้โอเคปะนี่ตรงนี้ตรงนี้
กดปุ่มเออกด
เดี๋ยวผมไปเอาของมาให้มัน
กดแล้วอะ
นี่เอ้ยฮอตนี่พี่เปิดให้แล้วเปิดได้ป่ะเมื่อกี้พี่เปิดข้างล่างให้แล้ว
มีของข้างล่างเต็มเลย
อ๋อต้องนี่อ่ะเดินอีกที เมื่อกี้พี่กดผิด
ได้แล้ว
โอเค
พี่กดให้ฮอตแล้วเว้ยแต่พี่ไปปิด
มาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเอาค้อนมาให้ทุกคนเอา มาทุบซี่โครง
Looks like Bob's been wrestling combine harvesters again.
นี่
<laughs>
เดี๋ยวนะพี่เอ้ย
เขาให้เปลี่ยนอะไรอันนี้
อุ้ยอุ้ย
เปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนขาขวาแล้วก็แขนซ้ายเอ้ยเปลี่ย
อุ้ย หัวคุณบ๊อบ หัวคุณบ๊อบขาด
นขาเออขาขวา
หัวคุณบ๊
เฮ้ย
ผมแค่จะเอามาทุบซี่โครงเองฮะ
อบขาด โอ้ โอ้โห
ต่อเอ้ยทุกคนเปลี่ยนขาขวาแขนซ้ายแล้วก็ลำไส้
ขาขวา
ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่
โอเคโอเคผมมีคอมมีค้อน
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ ลำไส้ใหญ่ไหม
ขาขวา
ลำไส้ใหญ่ต้องใช้ค้อน
พี่เฉือนแล้วพี่เฉือนแล้ว
โอ้ย
อ่ะพี่เฉือนออกมาแล้ว
เออ ผมไปหานี่ก่อนแล้วกันว่างั้นนะ
พี่ไปเอา
ไอยาไปไหน
พี่ไปเอาขามาให้ ขาคุณบ๊อบ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเลือดหมดแล้ว
ครับ
เลือดจะหมดเลือดจะหมดเดี๋ยวไอ้ที่ห้ามเลือดอยู่ไหนวะอ๋อที่ห้ามเลือดอยู่ทางนี้ฮอตฮอต
Oh, I'm sorry to report that this area is not set up as intended. I'm afraid you'll need to improvise.
เอา ต้องเอาขามาด้วยนี่ว่าลืม
จะห้ามหรือจะฉีดเพิ่ม จะห้ามหรือจะฉีดเพิ่ม
ห้ามดิต้องห้ามก่อนแล้วค่อยฉีดเพิ่ม
ไม่รู้ว่าฉีดเพิ่มแล้วตอนนี้แม่งเหลือ200 แล้วเมื่อกี้
ฉีดเพิ่ม ฉีดเพิ่มไปเลยแหละอ่านะ
ฮอตฮอต ฮอต
ครับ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 
ฮอตเอาขาส่งมาอ๋อนี่ไงพี่ได้ละ
หมอคนนั้นเขาก็แบบ
ต้อง เขาก็มีหน้าที่ของเขาเขามีหน้าที่ของเขา
ได้ละ
พี่มาเอาขาไง
เขาดึงแบบไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้จะดึงก็ดึง
แทบตายเมื่อกี้
เออ
หมายถึงหมอเหรอ
เขาให้วุ่นกันหมด ฮอตดึงแขนออกเลยก็ได้นะแขนฝั่งโน้นนะฮอตใช่ป่ะฮอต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 
พี่เลือดมันเหลือ 500
ฮอตดึงแขนเอ้ยเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเติมเลือดดิแกเติมเลือดดิ เติมเลือดต่อ
นี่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 พี่เอาขามาใส่ให้คุณบ๊อบแล้วอันนี้เป็นขาใหม่แล้วนะ โอเคต่อไปแขนซ้าย
แล้วทำไมเราฉีดเยอะจังอะ
ต่อไปแขนซ้ายนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต่อไป
เดี๋ยวพี่จะรอรับช่องนี้นะส่งมาให้พี่โอเคปะ
ได้ได้ได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่
ได้
อ่ะดึงไป
ส่งกลับมาเดี๋ยวพี่ส่งกลับมาให้
ดึงแขนไปเร็วดึงแขนไปเร็วดึงแขนไปเร็ว
ได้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 
เดี๋ยวพี่ยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึง
รอพี่อีทก่อน
พอดึงแขนออกไปดิ พอดึงแขนออกไปก่อนจะทำเลือด
มามามา
เดี๋ยวพี่อีทคนไข้จะตาย
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้โห
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์เออโห
พี่ได้แล้วพี่ได้แขนแล้วเอาไป
อ่า
แตก
เอาไป หยิบไปสิ
อ่า
เอาทำไมไม่หยิบไปเล่าเออนั่นเอง
วางก่อน
เขาทำอะไรกันสองคนนั้นอะ
ยื่นหูยื่นแมว
ยื่นหมูยื่นแมว
รอ
อ๋อยื่นไม่ใช่ยื่นหูเหรอ
แปลงร่าง
เห ลือลำไส้เหลือลำไส้เหลือลำไส้
ยื่นมือยื่นขา
ให้ผมผ่าให้แล้ว
เฮ้ยอย่า
แล้วลำไส้อยู่ไหนดึงไปแล้วอะ
อ่ะ ไม่รู้
ลำไส้ดึงมาแล้วเอามาให้พี่เอามาให้พี่โอเค
เลือดไหลแล้วนะ
หยุดเลือดหยุดเลือดหยุดเลือดฮอตเติมเลือดให้หน่อย ฮึบ
อึ๊บ
รอเหลือสัก1,000แล้วกัน
เอาได้ได้
ลำไส้อึ๊บ
อ้าวแล้วพี่ห้ามไปแล้วผมจะฉีดทำไมล่ะงั้นอะ
นี่
อ่ะก็ห้ามไว้ก่อนไง
ลำไส้ลำไส้
นะ อันนี้อันใหม่อันเก่าเนี่ย
อันใหม่อันใหม่
อันใหม่อันใหม่ดิแหมพี่อีทก็มีจรรยาบรรณอยู่แหม
เออ
เห็นเอา
นึกว่าหลอก
Nice healing.
ไว้แอบกินอยู่อะ
เอ้ยไม่ใช่
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว
If you finish with Bob, can I
ผ่านแล้ว
โอ้เห็นไหม
just Not on this channel, Dr.
จริงๆเด้อพี่ว่า
Nima.
พี่สงสารคุณบ๊อบว่ะ
Oh, whoops, sorry. Sorry about that.
ทำไมอะ
สงสารทำไมเราฝีมือดีขนาดนี้
Let's continue.
เราตั้งใจทำให้เขาอะ
มืออาชีพ
จริงๆก็
ถูก
ที่เขามาโรงพยาบาลบ่อยๆอาจจะเพราะเรานะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TheEastGamer ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Money that I don't accept.